สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ พบกันอีกเช่นเคยในช่อง YouTube ของเรา หมอทิพย์ปราณิชานะคะ วันนี้แม่หมอมาทำคลิป Random นะคะ วันนี้จะไม่มีกองการ์ดให้เพื่อนๆเลือกนะคะ ในหัวข้อกรรมของคุณหมดแล้วหรือยังนะคะ โดยเฉพาะกรรมเรื่องความรักสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ ถือว่าพลังงานของคุณนะคะ ตรงกับพลังงานที่แม่หมอจะเปิดนะคะ แล้วก็นะมาตรวจดวงชะตาในเรื่องกรรมของเราว่าณตอนนี้กรรมในเรื่องความรักของเราหมดแล้วหรือยังนั่นเองนะคะ วันนี้แม่หมอใช้ไพ่ของอาคานัมนะคะเพื่อนๆเนาะในการเปิดพลังงานหน้าไพ่ สิ่งใดที่ไม่ดีต่อใจ ถือว่าฟังสนุกๆจากแม่หมอนะคะ เพราะเป็นการเปิดพลังงานหน้าไพ่โดยรวม วันนี้แม่หมอขออธิษฐานจิตนะคะ สับพลังงานหน้าไพ่แทนเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ ในลักษณะของคลิปโดยทำขึ้นแบบแรนดอมนะคะเพื่อนๆไม่มีกล่องการ์ดให้เลือกนะสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ ถือว่าพลังงานนี้เป็นพลังงานของคุณนะคะ ในหัวข้อกรรมของคุณหมดแล้วหรือยังนะคะ โดยเฉพาะกรรมในเรื่องของความรัก สิ่งใดที่ไม่ดีต่อใจ ถือว่าฟังสนุกๆจากแม่หมอ เพราะเป็นการเปิดพลังงานหน้าไพ่โดยรวมนะคะเพื่อนๆ ใบแรก Five of Wands 5 ไม้เท้า ตามด้วย Two of Pentacles 2 เหรียญ The Empress ตามด้วย Justice และ Page of Wands Queen of Swords Ace of Swords 1 ดาบนะคะเพื่อนๆ ตามด้วย Queen of Cups ราชินีผู้ถือถ้วย และ The Fool ตามด้วย Queen of Pentacles สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะนะ คลิปแรนดอมนี้พลังงาน ที่คุณได้เข้ามาพบแล้วก็ เข้ามาเจอในคลิปนี้ ถือว่าเป็นพลังงานของคุณนะคะเพื่อนๆเนาะเพราะเป็นการเปิดพลังงานหน้าไพ่โดยรวม พลังงานสุ่มสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ ถือว่าคุณมีคลื่นพลังงานที่ตรงกันนะคะ ในหัวข้อกรรมของคุณหมดแล้วหรือยังนะคะ โดยเฉพาะกรรมในเรื่องของความรัก สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้แม่หมอคิดว่านะ ตัวตนของคุณอยู่ในช่วงที่ต้องฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคนะคะไพ่ของ ห้าไม้เท้านะแล้วก็ด้วย ชีวิตของคุณนั้นมันเหมือนคนที่มีพลังงานของการ ดึงดูดนะ แล้วก็พลังงานของการถ่ายเทนะคะเพื่อนๆเนาะ เสมือนว่าตัวตนของคุณถ้าเคยทำงานใดคุณก็จะได้กลับไปทำงานนั้นอีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อนๆเนาะ แล้วก็ไพ่ของ The Empress เกิดขึ้น นะพร้อมกับควบคู่มาด้วยไพ่ของ Justice แม่หมอคิดว่าดวงชะตาของคุณนะคะในกรณีที่ FC ของแม่หมอไม่ว่าจะเป็นท่านหญิงหรือท่านชายณตอนนี้หากคุณอยู่สภาวะที่เหมือนคุณต้องรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียวนะอาจจะเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวหรือแม่เลี้ยงเดี่ยวอยู่ขณะนี้อยู่สภาวะความเป็นแม่นะคะถ้าเป็นท่านชายคุณก็เป็นคนที่ต้องดูแล และรับผิดชอบในเรื่องครอบครัวเปรียบเสมือนพลังงานของหญิงทั้งที่คุณเป็นชายก็เป็นไปได้นะคะเนาะแล้วก็ ในไม่ช้าไม่นานนี้นะไพ่ของหนึ่งไม้เท้านะคะ ความมุ่งมั่นและความเด็ดเดี่ยวของคุณนะในการทำงานหรือว่าในเรื่องของครอบครัวนะปัญหาที่คุณได้เจอคุณจะฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคไปได้และความเป็นธรรมจะเข้ามาในชีวิตนะคะไพ่ของ Justice เกิดขึ้นนะ แล้วก็ตาม topic นี้ถามว่า คุณหมดกรรมแล้วหรือยังนะคะ FC ของแม่หมอ ลักษณะตามไพ่ที่เกิดขึ้นเขาบอกว่านะดวงชะตาชีวิตของคุณจะได้รับอิสระ ไพ่ของ The Fool นะคะเพื่อนๆเนาะกรรมในเรื่องของความรักณตอนนี้หากคุณเป็นท่านหญิงแล้วคุณยังกอดเก็บความรู้สึกนะหนึ่งเหรียญที่คุณถือไว้นี้คุณกำไว้แน่นและยังไม่ปล่อยวางนะคะนะแต่ดวงชะตาของคุณนั้นจะถูกปลดปล่อยนะคะนะ กรรมในเรื่องของความรักนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ได้เจอนะแม่หมอคิดว่า คุณอาจจะ มีปัญหาหรือมีการทะเลาะหรือมีปากเสียงนะหรือมีการเข้าใจผิดกับคนที่เรารักและก็มีการยกดาบขึ้นมาฟาดฟันนะคะเนาะไพ่ของ Queen of Swords นะคุณเป็นคนที่มีความเด็ดเดี่ยวไม่ว่าจะเป็นท่านหญิงหรือท่านชายแล้วก็เป็นคนที่มีความเฉียบในตัวนะคะกล้าคิดกล้าตัดสินใจแล้วก็เป็นคนที่กล้าที่จะเผชิญหน้าหรือว่าต่อสู้ไพ่ของหนึ่งดาบนะคะเพราะคุณรู้ว่า ปัญหาครั้งนี้ต่อให้ต้องสู้ระดับหืดขึ้นคอแต่ปลายของเส้นชัยมันคือมงกุฎนะคะเพื่อนๆเนาะความสำเร็จรอเราอยู่เบื้องหน้านะในเรื่องของความรักบางคู่บางกรณีหรือบางคนอาจจะมีการกอดเก็บความรู้สึกแต่ไม่พูดนะคะ ลักษณะที่ว่านิ่งเงียบนะคะแต่ถามว่า กรรมของคุณในเรื่องของความรักหมดแล้วหรือยังนะคะตาม topic นี้นะใน คลิปของ Random นี้เขาบอกว่ากรรมของคุณจะหมดแล้วนะคะเพื่อนๆกรณีที่คุณยังถือกอดเก็บความรู้สึกความทุกข์ใจความเจ็บปวดนะคะจากคนที่เรารักนะคุณจะเป็นดังภาพนี้ The Fool นะคะคุณจะ ได้หลุดพ้นจากสิ่งเหล่านั้นคุณจะได้รับพลังงานของ การปลดปล่อย การที่คุณมีความ สนุกสนานรื่นเริงบันเทิงใจนะสถานการณ์ที่มันเงียบเหงาเศร้าซึมนั้นจะกลับมาในชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะนะ FC ของแม่หมอที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะคุณเป็นคนที่ไม่ยอมให้ใครควบคุมด้วยส่วนหนึ่ง แล้วก็ความรักที่มันมีปัญหากันมานะ เขาบอกว่าเดี๋ยวคุณ จะ เปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะนะรู้จักรักตัวเองมากขึ้นดูแลตัวเองมากขึ้นและคุณก็จะเป็นผู้ที่ได้รับความเป็นธรรมในเรื่องของความรักเพราะว่าคุณเป็นคนที่มีพื้นฐานความดีนะ ความรักที่มันมีปัญหาและอุปสรรคหรือรักที่เหมือน เลิกเลิกรักรักนะเข้าเข้าออกในชีวิตของคุณนะคะคุณจะเป็นคนที่ยกดาบขึ้นมาและตัดสินปัญหาครั้งนี้เองนะแต่แม่หมอคิดว่าสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ กรรมในเรื่องความรักของคุณนะคะนะที่มันทำให้คุณต้องทุกข์ใจเจ็บปวดใจหรือกรรมโดยเฉพาะคนที่ต้องดูแลรับผิดชอบครอบครัวแต่เพียงผู้เดียวนะเช่นพ่อเลี้ยงเดี่ยวหรือแม่เลี้ยงเดี่ยวอยู่ณขณะนี้ ความเป็นธรรมจะเข้ามาในชีวิตนะคะถือว่าเมื่อคุณได้รับความเป็นธรรมนั้นและได้รับอิสระนะคะคุณก็จะต้องเป็นคนที่ชนะกรรมครั้งนี้นะคะ แม่หมอขอดูซิว่าไพ่จาก Oracle Romantic Angel นะคะนะเขาต้องการให้คำแนะนำอะไรกับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปแรนดอมนี้ในหัวข้อกรรมของคุณหมดแล้วหรือยังนะคะนะโดยเฉพาะกรรมในเรื่องความรัก ถ้าคุณหมดกรรมแล้วคุณจะเจอสถานการณ์ใดนะคะขอขยายจากไพ่ Oracle Romantic Angel นะคะเพื่อนๆ Codependency นะคะเพื่อนๆเนาะ Codependency ตัวนี้เขาบอกว่า คุณเป็นคนที่ เหมือนคนที่กอดเก็บความรู้สึกแล้วก็ยังนึกถึงในเรื่องเก่าๆนะเหมือนคนที่นั่งเหม่อลอยเห็นไหมคะเพื่อนๆเนาะมองไปข้างหน้าแล้วก็นึกถึง ในเรื่องเก่าๆที่เราเคยผ่าน ประสบพบเจอนะแต่ว่า ลักษณะนี้นะคะการที่คุณจะหมดกรรมแล้วก็ปลดปล่อยความรู้สึกในเรื่องของความรักได้นะคะเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังแรนดอมคลิปนี้นะปล่อยวางนะคะเพื่อนๆเนาะ เพราะว่าความรักนะ มันไม่สามารถอยู่กับเราได้ตลอดเวลานะคะ คนที่เรารักนะ มีพบก็ต้องมีจากให้เราปลงๆนะคะเพื่อนๆเนาะ คือไม่ยึดมั่นถือมั่นในตัวเขานะคะ ปล่อยวาง เพราะสิ่งเหล่านี้มันอยู่กับเราได้ไม่นานนะคะ นอกจากความดีเท่านั้นที่คงทนและอยู่ติดตัวเรานะคะเพื่อนๆเนาะ ตามด้วยไพ่ของ Wedding นะคะเพื่อนๆ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังคลิป Random นี้ แม่หมอคิดว่าคุณจะเป็นคนที่นะ หลุดพ้นจากห่วงกรรมในเรื่องของความรัก และถ้าคุณปลดปล่อยความรู้สึกเหล่านี้ได้ ปล่อยวางความรู้สึกเหล่านี้ได้ อิสระที่คุณจะได้รับ ความเป็นธรรมที่คุณจะได้รับ ถึงขั้นแต่งงานนะคะเพื่อนๆเนาะ ไพ่ Wedding เกิดขึ้นนะ ตามด้วย Keep an Open Mind ความรักครั้งนี้นะคะ คุณต้องเปิดใจนะคะเพื่อนๆเนาะอาจจะคุยหรือปรึกษากับเพื่อนญาติพี่น้องหรือคนรอบข้างนะ แล้วก็กรณีถ้าคุณมีปัญหากับคนที่คุณรัก ถ้าเขากลับเข้ามานะคะ ก็เปิดใจคุยกันตรงๆนะคะเพื่อนๆว่าเรามีความต้องการแบบไหน และตัวเขาต้องการแบบไหนนะ คุยแล้วมันปรับทัศนคติให้เดินเข้าหากันคนละครึ่งได้ไหมประมาณนี้ถ้ามีปัญหานะคะเพื่อนๆ ตามด้วย Getting to know ไพ่ Getting to know is on other นี้นะแม่หมอคิดว่าจากหน้าไพ่นะคะเนาะเขาบอกเราว่านะเราต้องเรียนรู้หรือศึกษากันให้มากพอนะคะเพื่อนๆเนาะแล้วก็พยายามที่จะเปิดใจนะคะในเรื่องของความรักครั้งนี้ แล้วก็ปล่อยวางสิ่งใดที่มันทำให้เราทุกข์ใจหรือเจ็บปวด หรือภาพความทรงจำเก่าๆ กรณีที่คนที่เรารักเขาเคยทำให้เราทุกข์ใจเจ็บปวดใจ ก็ปล่อยวางนะคะเพื่อนๆเนาะแล้วก็เหมือนว่ามาปรับจูนความคิดความรู้สึกนะหันหน้าคุยเกียร์กันนะคะเพื่อนๆเนาะแม่หมอขอเปิดพลังงานจากไพ่ Zodiac เพิ่มนะคะนะกรณีนี้เราหลุดพ้นจากความทุกข์ครั้งนี้นะคะ จนถึงขั้นที่เราจะได้แต่งงานกับคนที่เรารักนะคะ ขอดูจากพลังงานไพ่ Zodiac นะ ขอดูซิว่าธาตุใดราศีใดนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับความรักครั้งนี้นะคะเพื่อนๆเนาะคลิปนี้เป็นคลิป Random นะคะเพื่อนๆแม่หมอไม่มีกล่องการ์ดให้เลือกนะสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ กรรมของคุณในเรื่องของความรักนะแม่หมอคิดว่ามันจะมีสถานการณ์ที่ดีขึ้น และคุณจะหลุดกรรมถึงขั้นลงเอยนะ ถึงขั้นมีงานวิวาห์และแต่งกันนั่นเองนะคะเพื่อนๆเนาะไพ่ของ Wedding เกิดขึ้นนะ คุณได้ไพ่ของจูปิเตอร์นะคะ อาจจะเป็นคนที่เกิดวันพฤหัสได้นะคะ คนคนนี้เพื่อนๆนะ แล้วก็ตัวตนของเขาส่วนหนึ่งบางครั้งนะ อาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับสีเทาๆนะคะ หรือคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ลักษณะผิวดำแดงนะคะเพื่อนๆนะ เป็นคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะนะ แล้วก็ด้วยส่วนหนึ่งเขาเป็นคนที่ค่อนข้าง ชอบทำบุญนะคะเพื่อนๆเนาะ แต่ว่าดวงชะตาของเขาคนคนนี้อาจจะต้องผ่านแบบทดสอบในลักษณะที่เรียกว่าเคยเจอความรักที่มัน ต้องสูญเสียเลิกราหรือความรักที่มันไม่สมบูรณ์แบบทดสอบที่ทำให้คุณเกือบตายนะ หรือว่าทำให้เขาเนี่ย สาหัสเกือบตายแต่ก็ไม่ตายประมาณนี้นะคะ แบบทดสอบค่อนข้างหนักหน่วงนะคะเพื่อนๆเนาะ ตามด้วย แซจิทารัสนะ อาจจะเป็นคนที่เกิด ธาตุไฟชาวราศีธนูนะคะเพื่อนๆ ตามด้วย แซทรันนะ เป็นคนที่เกิดวันเสาร์นะคะเพื่อนๆเนาะ คนเกิดพฤหัสและวันเสาร์และเป็นชาวธาตุไฟราศีธนูนะคะเนาะ ตามด้วยไพ่ใบสุดท้ายนะคะเนาะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เกิด เวอร์โกชาวราศีกันได้นะคะเพื่อนๆเนาะ อยู่ในกลุ่มของ มังกรพฤษภนะคะนะ ราศีกันนะ อาจจะเป็นคนที่เกิดธาตุดินนะคะเพื่อนๆเนาะ วันนี้มีได้แก่ ธาตุไฟธาตุดินนะคะเพื่อนๆเนาะ แล้วก็ จะเป็นคนที่ มีความเด็ดเดี่ยวและมุ่งมั่นไม่พอนะคะ คนคนนี้เนาะ เขาอาจจะเป็นคนที่เกิดวันเสาร์วันพฤหัสนะคะเพื่อนๆเนาะ แล้วก็ดวงชะตาของคนคนนี้ ที่จะเข้ามานะ เป็นคู่รักของเราและทำให้เราหมดกรรมนะคะเพื่อนๆเนาะ เขาจะต้องผ่าน การมีคู่ครองหรือเลิกรามาแล้วก็เป็นไปได้นะคะ คนคนนี้เนาะ ดวงชะตาของเขานะ ตกการเปลี่ยนแปลงการโยกย้าย แล้วก็การเลิกราการสูญเสียนะคะ ดาวมฤตยูอยู่ในดวงสำหรับคนคนนี้ แล้วก็เป็นคนที่มีกรรมในเรื่องของความรักเฉกเช่นเดียวกับเรานะคะ แต่ว่าตาม topic นี้นะคะเพื่อนๆเนาะ FC ของแม่หมอทุกๆคนนะคะ คุณมีโอกาสที่จะ หลุดพ้นพันธนาการนะคะ ความทุกข์ใจความเจ็บปวด และก็พ้นจากวิบากกรรมในครั้งนี้ได้นะ จนถึงขั้น ลงหลักปักฐานหรือแต่งงานและได้รับความเป็นธรรมในเรื่องของความรักนะคะ วันนี้แม่หมอขอจบคลิป Randome นะคะ แต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกการกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ขอบคุณทุกๆการติดตามที่มีให้แก่แม่หมอ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูดวงเป็นการส่วนตัวนะคะ น่ารักทุกๆคนนะคะ หากแม่หมอตอบช้าก็ขออภัยด้วยนะคะเนาะ แม่หมอจะพยายามเข้าไปตอบ แล้วก็ คอมเมนต์ถ้าแม่หมอไม่ได้เข้าไปตอบเพราะว่า คอมเมนต์ที่มัน คลิปเก่าๆเนี่ยมันไม่เด้งขึ้นมาหน้าจอนะคะแม่หมอต้องกลับเข้าไปย้อนดูถึงจะสามารถตอบได้แต่เนื่องด้วยบางครั้งเราไม่มีเวลาก็ขออภัยด้วยนะคะเพื่อนๆวันนี้แม่หมอจบคลิปจะเพียงเท่านี้นะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ